มาต่อกันที่จังหวัดพิจิตรค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศงานนั่งแคร่นะคะ แชร์ขันโตกกันค่ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศวันสุดท้ายนะคะ ของงานประชารัฐพัฒนาอาหารปลอดภัยนั่งแคร่แชร์ขันโตกที่จังหวัดพิจิตรค่ะ ก็มีประชาชนทั้งในแล้วก็นอกพื้นที่นะคะ แห่กันไปอุดหนุนสินค้ากันค่ะ จากภาพนะคะก็เป็นบรรยากาศวันสุดท้ายของการจัดงานประชารัฐพัฒนาอาหารปลอดภัยครั้งที่สองนะคะ หรือชื่อว่างานนั่งแคร่แชร์ขันโตค่ะ ซึ่งจัดนะคะโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิจิตรร่วมกับบริษัทประชารัฐรักสามัคคีพิจิตรวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะ ก็มีการจัดงานขึ้นที่บึงสีไฟอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะ เพื่อเป็นการแสดงนะคะแล้วก็จำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยของจังหวัดพิจิตรภายในงานนะคะคุณผู้ชมก็จะได้พบกับการสาธิตทำอาหารปลอดภัยจับคู่เจรจาธุรกิจแล้วก็แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้วยนะคะระหว่างเครือข่ายเกษตรปลอดภัยของจังหวัดพิจิตรซึ่งจังหวัดพิจิตรเองนะคะก็มีประชาชนชาวพิจิตรแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเดินทางมาท่องเที่ยวกันอย่างคึกคักด้วยค่ะ
ค่ะโดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะคะที่มาภายในงานก็จะมีการอุดหนุนสินค้าเกษตรปลอดภัยค่ะโดยเฉพาะของกินนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวพืชผักผลไม้อาหารแปรรูปราคาถูกสินค้าโอท็อปแล้วก็ของฝากของที่ระลึกด้วยนะคะก็นำติดไม้ติดมือกลับบ้านไปเนี่ยแหละค่ะสำหรับจุดไฮไลท์ของงานอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปคือขันโตกนะคะที่มีไว้บริการแก่พี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวค่ะคือใครที่มาภายในงานสามารถซื้ออาหารของกินแล้วก็ไปนั่งที่ขันโตกแบบนี้นะคะที่เขามีการจัดเตรียมเอาไว้ให้รอบศาลาบึงสีไฟและรูปปั้นพญาชาละวันค่ะซึ่งแน่นอนว่าได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมงานแล้วก็เช็คอินในจุดต่างๆของบึงสีไฟกันอย่างคึกคักนะคะทำให้เกิดเงินหมุนเวียนในชุมชนถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะถือว่าบรรยากาศดีมากๆนะคะเป็นการเอาขันโตกมานั่งทานข้าวอยู่ริมบึงสีไฟที่พิจิตรเขาบอกว่าเป็นแหล่งเช็คอินนะคะของจังหวัดพิจิตรมาพิจิตรแล้ว
ค่ะ
ต้องมาที่นี่เลยนะคะก็จะเป็นรูปจระเข้รูปปั้นเหมือนที่คุณผู้ชมได้เห็นตอนแรกค่ะ
อืม ค่ะ นะเขาก็มีเต็นท์ไว้ให้เรียบร้อยนะคะเผื่อว่าฝนจะตกลงมานะก็ป้องกันกันเอาไว้แล้วนะคะ